สวัสดีครับ ไม่ไหลสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ ห่างหายจากเรื่องหน่อไม้ไปโดนเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวกึมสิมาเฮ็ดแนวอยากแนวกินปันพี่ปันน้องเฮาเบิ่งอีกแล้วครับผม มื้อนี้บ่าวกึมสิมาเฮ็ด แกงเปอะหน่อไม้ ใส่เห็ดผึ้งขมยูคาครับผมบ่ได้กินโดนแล้วเนาะครับเนาะ โดนๆกินเทื่อคือสิแซ่บ ไอ้นี่เครื่องแกง ก็มีหอมแดงเกลือ พริกสด ตะไคร้เนาะครับเนาะตำหยาบๆ ใส่ลงไปโลด น้ำยานางอันนี้น้ำยานางครับ หน่อไม้หน่อไม้กิมซุ่งครับ มาคือซับเอาขางบ้านนั่นละสองหนอ ประเทศอจอกับบ่อจอนี่ หั่นออกไอ หั่นซอยออกแล้วก็หลายเนาะครับเนาะหน่อไม้ ใส่น้ำข้นคกเนี่ย น้ำยานางข้นๆเลยเด้ รอเดือดครับผม น้ำเดือดแล้วเรามาปรุงเครื่องปรุงรสชาติกันครับผม น้ำปลาร้า ที่บ่าวกึมต้มใส่ลาบเทาเมื่อวานครับ ต้มใส่น้ำมันบ่ค่อยเข้มปานใดเพราะฉะนั้นใส่จัก สามทัพพีเนาะครับเนาะ ย่านบ่นัวอีกแม่นบ่ ใส่ปลาร้าขี้ปลาทู หรือว่าขี้ปลาทูหรือว่าไตปลานั่นละเนาะครับเนาะเอานี่ครับ อีกจักจวดหนึ่ง โอเค แป้งนัวใส่ลงไปครับผม นี่ช้อนพูนๆเติบช้อนหน่อย บ่มักบ่กินกับบ่ใส่ครับบ่ว่ากัน เครื่องแกงที่เฮ็ดเมนูที่ใส่น้ำยานางนี้ ถ้าแม่นให้ดีเฮามีกระชายเนาะครับเนาะตำใส่น้ำเด้อครับเด้อเครื่องแกงมันค่อยหอมครับ สมมุติว่าเฮาแกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้จังซี่ ไอ้กระชาย หั่นใส่จัก สองสามแง่งเนาะครับเนาะมันค่อยหอมแซ่บครับผมแต่มื้อนี้บ่าวกึ่มบ่มีบ่ได้ใส่ดอก ก็ใส่แต่ มาตรฐานเครื่องแกงเบื้องต้นเฮานี่ล่ะ กับพริกเกลือหอมแดงตะไคร้ครับ มา ข้าวเบื่อใส่เลยครับบัดนี้ ครับ ข้าวเบื่อเอาน้ำยานางใส่มันเลยเขียวๆครับผม แอบซิมจังหน่อยกัน หลายเท่าล่ะ <laughs> ความนัวยังบ่ได้ปานใดครับ น้ำปลาร้า ใส่ลงไปอีก เพราะว่าบ่าวกึ่มต้มใส่น้ำมันอยากจางแน่เนาะครับเนาะต้มใส่หลับเท่าว่านี่ เอา บ่เค็มดอกครับเพราะว่าน้ำปลาร้า บ่าวกึ่มต้มใส่น้ำครับ สิแล้วแล้วตัวล่ะบ่าวกึ่มก็ได้ ปรุงเครื่องเบิดซุแนว ขั้นตอนสุดท้ายครับผม นี่เลย เห็ดผึ้งขมยูคา นะครับ ที่บ่าวกึ่ม เก็บมาแล้วก็ต้มแพ็คใส่ตู้เย็นไว้ครับผม แช่แข็งไว้แช่ฟรีซไว้อยากยามใดเฮาก็เอาออกมาครับ เหลืออยู่หลายถุงเติบอยู่เด้ ว่าแกง หน่อยๆมันบ่หน่อยเด้อบัด เดี๋ยวให้เดือดขึ้นมาอีกก่อนครับชิมรสชาติแล้วก็ เสียวผักโพครับผม อืมโอเคแล้วบัดนี้คืออยู่ เพื่อความชัวร์ ชิมรสชาติอีกจักเทื่อหนึ่งครับผมก่อนสิใส่ผักอีตูเนาะ ขาดหยังสิได้เติมครับ โอเคครับผมแซ่บนัว ขั้นตอนสุดท้าย ผักใส่ลงไปครับมีลูกโดดพร้อมเด้นี่เห็นบ่ลูกโดด ผักคะผักอีตูใบมะกรูดครับผม ลูกโดดน้ำหอมๆ นี่ ยอดบ่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม แกงเปรอะหน่อไม้สดใส่เห็ดผึ้งขมยูคาครับ แซ่บๆครับผม นี่ คักบ่คักบ่ ไปบ่กึมสิกินโซ่จัก ถ้วยหนึ่งจานหนึ่งครับผม ไปแซ่บๆน้ำบ่าวกึมเด้อครับเด้อ ได้เวลา เปิดกระติบข้าวเหนียวอีกแล้วครับผม มาบัดนี้บ่าวกึมสิ สดโซ่แซ่บๆจังหน่อยครับ อ่าว่าแล้วก็จวดก่อนเลยล่ะ เห็ดผึ้งขมยูคานี่ละก่อน อืม ยังห่อนๆ แซ่บๆ มันเด้อเด้อ หน่อไม้สดๆจากกอครับ แกงแซ่บหวาน เป่าก่อนเด้อปากโป่งเลย แซ่บแซ่บแซ่บ ใช่ละเสก เขาแล้ววะ กินเด้อกินเด้อแกงหน่อไม้แกงแล้วแล้วหัน เยี่ยมเยี่ยม ไม่ใหญ่ บ่กินบ่บ่หิวข้าวแปลกแท้มื้อนี้ ฮะ กินเด้อกินเด้อ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆเลย เย็นบ่แซ่บเด้อ แซ่บคือเก่าหรือว่าเนาะครับเนาะ ประโยชน์ของเห็ดผึ้งขมยูคาเนี่ยไปเก็บไว้หลายๆกันนี่แหละครับ เอามาต้มใส่ถุงแพ็คแช่ตู้เย็นตู้แช่ฟรีซไว้ อยากกินน้ำใดเขาก็เอามาแกงนะครับเนาะ <coughs> เจ้าเป็นคนเกลือเขามันก็แล่นน้ำแต่เจ้าตัวไก่เนาะ ไงก็มีไก่ต้มบ่ต้มมันตัวยังไง ไง ไก่ต้มมีบ่ ไก่ต้มมีบ่ต้มจักตัวมาแรง บ่ปาก อืม ทอดข้าวเดียวที่เบิดถ้วยเบิดจานแล้วมาเกิม เกี่ยวเท่าเออแม่ง
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิไป เดี๋ยวยังคำแต่มันหาของปรุงยาก สิซื้ออยู่ไส
มันจะใส่ไปใส่ป้องนั่น เพื่อมันถือปู มันเริ่มเริ่มแซ่บๆครับ
ปลาล่าเห็ด
ไม่เอาก็
ปลาล่าเห็ด
อืม เข้าใจกันคักจ้ะ
เออหมดก่อนไหม เดี๋ยวกูไปหา
ต่อไปก็ได้อยู่ โอ้ยคนหลายๆ กี่ขั้นไปหาญาติคน
เห็ดก็เห็ดผึ้งนี่เรามาขายน้อยเดียวนึง
เขาบ่แทบนอนเฝ้าเอาหวะ
ได้จักถ้วยน้อยนึงเนี่ยแหละเห็ดผึ้งขมห้าสิบบาท ถ้วยแก้วน้ำปลา
อืม ตักมาหน่อยพอหรือมั้ง อืม เอาแล้วล่ะก็ได้ นะครับเนาะ ผมโซ่ไง <laughs> พ่ออยู่กับพี่น้อง ขนมส้มเฮากับพ่อละ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อคือเก่าหลายอย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึมนะครับกดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวบ่าวกึมไปกินต่อ <laughs> ยังบ่ทันอิ่ม โอ้
อันนี้ข้ามาเป็นสันดานของโจรมึง
บ่ทันไงพ่อต้ม แล่นอ้อมคนอยู่